วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาวุธปืน บางคนนี่อยากจะมีอาวุธปืนสักหนึ่งกระบอกเนี่ยมันขอยากขอเย็นเหลือเกินนะครับมันขอไม่ได้เออมันสุดวิสัยมันติดปัญหามันยุ่งยากตรงที่ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นในที่นี้ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาไม่เซ็นให้คุณ มันก็มีหลายกรณีบางทีเขาเห็นว่าคุณยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธปืนอย่างที่สองการแต่งตัวการพูดเวลาที่ว่าคุณไปหากำนันครั้งแรก นะครับคือ มองว่าคุณนี่เป็นทรง เอ นะครับดูแบบทรงขี้ยาดูแบบทรงเจ้าพ่อเนี่ยกำนันก็ไม่อยากเซ็นให้คุณอย่างที่สามบางทีความสนิทสนมยังไม่มากพอ อ่าก่อนที่คุณจะไปขอ อ่าให้เขาทำธุระในเรื่องอาวุธปืนเนี่ยคุณจะต้องมีความสนิทสนม กับกำนัน ระดับหนึ่งนะครับอ่าเพราะว่า คุณเนี่ยจะต้องไปขอใบคำร้องคือใบปหนึ่งเนี่ยที่ อำเภอ เมื่อขอใบคำร้องมาปั๊บเนี่ยคุณจะต้องนำมาให้กำนันเซ็นนะครับเมื่อนำมาให้กำนันเซ็นเสร็จแล้วก่อนที่จะไปปั๊มลายนิ้วมือนะครับคือมันก่อนเพื่อนเลยทีนี้ในเมื่อกำนันไม่จัดการไม่เซ็นให้คุณปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็เดินต่อไม่ได้นะครับทีนี้ การที่คุณจะมีอาวุธปืนสักหนึ่งกระบอกนี่คือคุณล้มเหลวแล้วคุณขอไม่ได้แล้วทีนี้จะต้องทำยังไงนะครับผมจะบอกวิธีให้นะ ให้คุณนึกให้ดีว่าคุณนี่มีญาติมีพรรคพวกมีเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพไหมนะครับที่เขามี สำเนาทะเบียนบ้านนะครับถ้าคุณมีพรรคพวกมีเพื่อนๆนะครับที่สามารถย้ายชื่อคุณเนี่ย ไปกรุงเทพมหานครได้นะครับ อ่าก็นึกกันดูให้ดีถ้าว่าถ้ามีก็คือทำเรื่องย้าย ไปลงที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วเมื่อย้ายไปกรุงเทพมหานครสักหนึ่งปีนะครับค่อยทำการ ซื้ออาวุธปืนนะครับเพราะว่าเมื่อคุณมีรายชื่อที่กรุงเทพเนี่ยคุณก็แค่ไปที่ วังชัยยานะครับเขตดุสิตนะครับไปทำดำเนินการขอ ใบปสามเลยนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยเวลาได้ไปขอใบปสามเนี่ยก็ขอที่วังชัยยา เขตดุสิตนะครับ แล้วถ้าคนไม่มีพรรคพวกมีเพื่อนๆที่กรุงเทพเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ให้แนะนำว่าไปปรึกษาที่ร้านอาวุธปืนที่กรุงเทพมหานครนะครับ ว่าผมจะต้องทำยังไงนะครับ ผมเนี่ยคือยอมทุกอย่างแหละนะยอมทุกอย่าง ก็ไปร้านที่มันดีๆนะครับอขอเขา ย้ายชื่อเราเนี่ยไปที่ร้านปืนก็ได้นะครับย้ายชื่อไป ว่าไปในทำนองว่าเป็นลูกน้องนะครับเป็นลูกน้องไปทำงานที่นั่น ก็คือย้ายชื่อคุณเนี่ยไปลงที่ร้านปืนเลยนะครับเมื่อ ย้ายรายชื่อคุณเนี่ยย้ายชื่อคุณเนี่ยไปลงที่ร้านปืนสักประมาณหนึ่งปีคุณก็ให้ร้านปืนได้จัดการในเรื่องปืนให้คุณเลยนะครับอ่า แต่ในที่นี้คือคุณจะต้องไม่มีคดีอาชญากรรมนะครับในคดีอาชญากรรมนี่คือในเรื่องอาวุธปืน เคยติดคุกในเรื่องที่ว่าคดีที่มันร้ายแรงนะครับคดีทำร้ายร่างกายคดีความรุนแรง คดีที่ว่าเกี่ยวกับความก้าวร้าวนิสัยไม่ดีแบบนี้คืออย่าให้มี อย่าให้มีคดีหรือว่าอะไรแบบนี้อย่าให้มี ถ้าไม่มีคดีปั๊บเนี่ยคือทุกอย่างมันก็จะง่ายนะครับ ก็ให้คุณทำแบบนี้นะครับถ้าคุณ หมดปัญญาที่ว่าผู้นำท้องถิ่นในหมู่บ้านคุณเนี่ยไม่เซ็นให้ก็คือย้ายชื่อไปที่กรุงเทพเลยไปลองบ้านใครก็ได้นะครับเเสียค่าส่วนต่างก็คือคุณย้ายไปเนี่ยคุณแหมการขออาวุธปืนเนี่ยนะครับผมจะบอกให้เลยอย่าเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยนะครับ อยากจะมีอาวุธปืนสักหนึ่งกระบอกเนี่ยคุณย้ายรายชื่อไปลองบ้านใครสักหนึ่งปี ให้เขาสักหมื่นสองหมื่นคุณก็ให้ได้นะครับ แล้วเวลาที่ว่า ไม่มีใครรู้จักที่กรุงเทพก็ให้ย้ายคุณเนี่ย ย้ายชื่อคุณเนี่ยไปลงที่ร้านปืนนะครับคุณคุยเลยว่าเนี่ยเอาผมมาลง เอาชื่อมาลงที่ร้านคุณเนี่ยคุณคิดยังไงอะไรกันคุยคุยไปเลยนะครับถ้าเกิดร้านปืนคุยแบบไหนมาก็คือคุณจัดการไปเลยนะครับ ยอมเสียไปเลยนะครับยอมเสียในส่วนต่างหรือว่าอะไรคือจัดการไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เซ็นให้คุณนะครับการที่คุณจะรอเกษียณเนี่ยนะครับมันมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ากำนันเนี่ยมันอยู่ถึงหกสิบปีนะครับมันนานเกินไปนะครับก็ให้คุณทำวิธีนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและผมก็จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันเรื่อยๆขอบคุณครับ